สรุปความสำเร็จของงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือ Thailand International Motor Expo 2023 ภายใต้แนวคิด ยานยนต์ ความหมายที่มากกว่า Mobility Imagination and Beyond จัดโดยบริษัทสื่อสากลจำกัด ณ อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคม 2566 พิธีเปิดงานมีขึ้นในวันที่ 29 พฤศจิกายน โดยคุณขวัญชัยประพัฒพงศ์ประธานจัดงาน คุณชลัดชัยประพัฒพงศ์และคุณชมัยพรประพัฒพงศ์รองประธานจัดงาน ท่ามกลางเหล่าผู้บริหารบริษัทรถยนต์ จักรยานยนต์ สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติคับคั่ง ภายในอาคาร Impact Challenger 1-3 พื้นที่กว่า 60,000 ตารางเมตร จัดแสดงรถยนต์ 40 ผู้ผลิตจาก 11 ประเทศ จักรยานยนต์ 23 ผู้ผลิตจาก 7 ประเทศ และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องหลายรายการ รถยนต์ที่น่าสนใจในงานได้แก่ รถแนวคิดเปิดตัวครั้งแรกในอาเซียน รถเปิดตัวครั้งแรกในโลก รถเปิดตัวครั้งแรกในอาเซียน รถเปิดตัวครั้งแรกในไทย รถจักรยานยนต์ที่น่าสนใจในงาน ได้แก่ รถจักรยานยนต์ต้นแบบเปิดตัวครั้งแรกในไทย รถจักรยานยนต์เปิดตัวครั้งแรกในโลก รถจักรยานยนต์เปิดตัวครั้งแรกในไทย นอกจากนี้ยังมีการแสดงเรือและอากาศยาน เครื่องเสียงติดรถยนต์ อุปกรณ์เกี่ยวเนื่อง รวมถึงบูธสถาบันการเงิน บูธผู้อุปถัมภ์งานอย่างเป็นทางการ True Visions Major Cineplex Group AXA ประกันภัย สิงห์ Corporation และ Idemitsu ยิ่งไปกว่านั้นผู้ชมงานจะได้เพลิดเพลินกับกิจกรรม นิทรรศการและการแสดงอื่นๆ อีกมากมาย การเดินทางมาชมงานสะดวกสบายด้วยบริการรถรับส่ง shuttle bus ฟรี 4 เส้นทางจากสถานีรถไฟฟ้าหมอชิต หลักสี่ หัวลำโพง รังสิต ขณะเดียวกันยังสามารถชมงานผ่านระบบออนไลน์ Motor Expo Online Platform ที่ประกอบด้วย คลิปรีวิวรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และฟังก์ชัน Buyer's Guide เปรียบเทียบข้อมูลรถ พร้อมคำนวณยอดผ่อนชำระเบื้องต้น หรือเลือกใช้บริการ Exclusive Visitors Package ชมงานแบบ VIP รับสิทธิพิเศษมากมาย งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในวาระครบรอบ 40 ปีของการจัดงาน โดยสร้างสถิติที่น่าทึ่ง ดังนี้ ยอดจำหน่ายรถยนต์จาก 40 ผู้ผลิต 53,248 คัน ยอดจำหน่ายรถจักรยานยนต์จาก 23 ผู้ผลิต 7,373 คัน ยอดจำหน่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ภายในงานรวม 60,621 คัน เม็ดเงินหมุนเวียนภายในงานกว่า 72,000 ล้านบาท ผู้เข้าชมงานกว่า 1,503,030 คน Motor Expo Online Platform มีผู้เข้าชมกว่า 1,091,375 ครั้ง พบกันใหม่ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 ที่จะสร้างความคึกคักให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอย่างครบวงจร ณ Impact Challenger เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคมศกนี้